User Infinity แล้วก็ Password Infinity นะคะ ชื่อ Wi-Fi จะเป็นชื่อ Pullman ขอบคุณค่ะ
ห้าหกเจ็ดนะฮะอ่าสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับน้องโกกิ
ขออ่าก่อนอื่นเลยกีขอแจ้งสล็อตละ เจ็ด นาทีครับ โดยกฎในการเจรจาธุรกิจในสล็อตแรก ขอให้ผู้ประกอบการในภูมิภาคภาคตะวันออก
นะครับเป็นผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกนะครับก็เป็นมาทุกภาคครับยกเว้นภาคเหนือยังไม่
รายการนะครับ จะเป็นช่วง Product Meeting นะครับในโอกาสนี้ครับกราบขอเรียนเชิญท่านผอ
รายได้ของเรานะครับอยู่ประมาณแสน ห้าหมื่นกว่าล้านบาทนะครับภาคตะวันออกจะเห็นว่าจังหวัดที่เป็น seller นะครับ ของเรานั้นนะครับก็วางแผนอยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือนนะครับภาคนั้นนะครับแล้วก็ ชลบุรีมาอันดับหนึ่งนะครับระยองมาอันดับสองเช่นเดียวกันทั้งส่วนใหญ่เขาจะนิยมเดินทางโดยพาหนะส่วนตัวนะครับแล้วก็ โรงแรมเป็นที่พักหนึ่งนะครับภาคตะวันออกนั้นเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับเก้าการที่จะเอานักท่องเที่ยวหรือว่าเอาคนไปเที่ยวที่อื่นนะครับก็จะมีจากจังหวัดชลบุรีระยอง แล้วก็ ท่าอากาศนะฮะเรามีสนามบินอยู่สามสนามบินนะครับสุวรรณ เทศกาลนะครับกิจกรรมเราเน้นความสนุกนะครับเพราะฉะนั้นของเราก็จะเน้นเรื่องของ สายศรัทธานะครับที่มีความเหมือนคล้าย กับภาคเหนือนะครับถัดไปเรามีการท่องเที่ยว
เราเรายังเป็นที่มาที่
นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความสงบและผ่อนคลายอย่างแท้จริง รวมถึงเสน่ห์ของงาน Modern และสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต สาม
คุณค่าของเรานะคะ ต้องช่วยกัน เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะแป๊บหนึ่งมีเรื่องเล่าให้ฟังมาทำกิจกรรมที่เราเรียกว่าการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือนะคะ ตัวเลขดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวมีหมดนะคะท่านอยากจะอยู่เอ่อ
ความจริงแต่เชียงใหม่มันไปดูตรงไหนนะเพราะว่าเราก่อน
ศึกษาข้อมูลด้านหน้าห้องประชุมได้นะคะว่าอยากจะพบกับใครใน appointment แรกนะ เสริมการขายเชื่อมโยงภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับภายใต้ธีมจากทะเลหมอกสู่ทะเลหวานตะวันออก